สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันที่สามของอ่าสระสองไร่ครับ ทางด้านทีมงานเรืองแสงครับพี่น้อง ไปแล้วครับ ใส่ก็ประมาณนี้พี่น้องไง โอ้ โอ้ ตะกุยครับตรงนี้มันเป็นแอ่งนะ เจ้าทะเลซ่านี่ขึ้นสบายๆครับ อ่ะมาดูเจ้ารกคงคอยบ้างเขาจะขึ้นยังไงฮะ จะสบายเหมือนน้องทะเลซ่าไหม หลังจากเล่นขี้เลนไปสองวันก็ ยังไม่ได้ล้างรถกันนะครับ อ่ะเที่ยวแรกของเอ่อรถคงคอยครับ เอาไปนี่ไม่ไปนี่ โอ้ นู่ เอา ปีนแล้ว ปีนแล้วเออ โอ้ เหยียบเต็มแรงเลยครับ โอ้ สบายครับเจ้ารถคงคอย สบายเลย เออ อ๋อรถประตุงจะมาเอารถไถมายัง เอ๊ะเสียงรถใคร เออเสียงรถเหมือนจะ เสียงรถดังเหมือนรถไอ้อ้วนอ่ะไม่รถอ้วนก็ ไอ้ บุญรอดปะ บ่ มากี่คัน อ๋อ อ่ะนี่ครับ วันนี้ก็ เอ่อมีรถทีมงาน อ่าทีมงานไหนครับไม่รู้ครับพี่น้องเดี๋ยวรอดูครับ
อ๋อมีน้องใหม่มาสองคันครับ
เอามาแล้วครับอ้าว บุญรอดพี่น้องบุญรอด ทีมงานรถบุญรอดน่าจะว่างงาน วันนี้ มาวิ่งช่วยครับ ร็อกกี้ฮะ จัดไปครับวันนี้ลุยเลยฮะ นี่อีกหนึ่งคันครับตัวนี้บุญรอดสี่ครับพี่น้อง เป็นรถของเฮียสานะครับ เป็นรถของเฮียสา อ้าว จัดไปหัวหน้าจรถจัดไป อ่ามาดูหัวหน้าจรถจะจัดอ่า ทีมงานรถบุญรอดนี่จะจัดเยอะขนาดไหนมารอดูกันครับพี่น้องครับ จัดขี้เลนเลยหัวหน้าจรถ มาสี่คันนี้ลุยจัดขี้เลนก่อนเลยครับ โอ้ ออกมีลั่นครับมีลั่น มีลั่นนะครับ ลั่นหน่อยลั่นหน่อยลั่นหน่อย อ้าว คันที่สองครับ แสดงว่าทางด้านรถเฮียสานี่อ่าแมคโครทำชั่วโมงหรือเปล่านะ ตอนนี้ ก็มีอยู่สี่คันนะครับ ทีมงานบุญรอดนะครับทีมงานเฮียสามาช่วยนะครับ หลังจากเมื่อวานคุยพูดคุยกันอยู่นะฮะ ก็ได้ความว่า ให้รถมาวิ่งช่วยครับ สบายแล้วครับหัวหน้าโจ้ย เจ้าฟันปีศาจ อ่ะใส่ไม่ค่อยเยอะครับไปคันที่สองของ เอ่อบุญรอดดำทีมฮะ นี่ครับ คันที่สองครับบุญรอดสี่คันนี้ ไปแบบนิ่มๆครับไปแบบนิ่มๆ มีลั่นมีลั่น อ่ะ จัดไปครับวันนี้หัวหน้าโจ้ย เน้นๆเลยนะครับเน้นๆ วันนี้ก็มีรถมาเพิ่มอีกสองคันนะครับ อ่า หัวหน้าโจ้ยก็เปลี่ยนฟันปีศาจแล้ว เอ่อ เตรียม เจ้าฟันปีศาจลงขุดดินแข็งด้านล่างอ่ะดินแบบนี้ก็ไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่นะ ดินแบบนี้ เอาได้รอบพอดีครับ เอาเอา <laughs> ไม่มีแล้วปลายท่อ ไป อ่ะ ไปครับอุ๊ย ตรงนี้มันกระดกแรงครับ อ่ะวันนี้แต่เช้าเลยนะครับเรา อ่าลงมาอยู่ด้านล่างนะพี่น้อง หลังจากอ่าเจ๊พึ่งโพสต์ลงไปก็ อ่าเห็น มีทีมงานของ เอ่อ บุญรอดนะครับบุญรอดน้ำทีม เอ่อ มาช่วยฮะ อ่ะเต็มแล้วเราคงคอย ไปฝั่งไหน เออ เออตกหลุมเลยเออโอ้ ดูดู เออ ไปเยอะเย้ย สุดยอดครับวันนี้ไปเยอะเย้ย อ่ะมาแล้วครับ <coughs> เที่ยวสองฮะ ของอ่าทีมงาน อ่าเรืองแสงที่มีรถมาวิ่งร่วมนะครับ นี่ฮะมาดูครับพี่น้อง อ่าเป็นรถของอ่าทีมงาน อ่า บุญรอดนะครับ หรือว่าเฮียสานั่นเองครับแสดงว่าทางด้านเฮียสานี่ เอ่อ ยังไม่มีงานลง หรือว่าเอารถไปทำชั่วโมงไหม ถึงได้ให้เอ่อรถหกล้อมาวิ่ง ก็ไม่ทราบนะพี่น้อง ตอนนี้ก็เข้ามาช่วยสองคันครับเป็นสี่คันแล้ว ทีมงานเรืองแสงเคหกิจ เป็นสี่คันนะครับ รถว่างก็ต้องให้ ทางด้าน เฒ่าแก่ต้องจ่ายเงินค่าคนขับถ้าเป็นเงินเดือนนะ ก็อาจจะ หางานให้ลูกน้องทำครับ เพื่อได้เสริม ใส่ไม่เยอะครับ นี่ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ